สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผมนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับท่านผู้ชม ยังไม่เห็นแดดเลยครับ ตอนนี้ก็คือยังฝนตกอยู่นะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ แล่นมาตกมาขับทางเลยครับท่านผู้ชม ก็แวะเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนใหม่นะครับ เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนใหม่ แล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ขอนแก่นครับท่านผู้ชม เอ้ยแม่นบ่วะออกจากขอนแก่นมาทางกูท้องนี่แหละ นะครับ น่าจะเป็นเชียงยืนหรือเปล่า ไม่แน่ใจกัน เออเชียงยืนแหละแน่ใจแล้ว เห็นไปแล้ว <laughs> เชียงยืนครับ ตอนนี้อยู่ที่เชียงยืนมหาสารคาม นะครับ ความเร็วที่ใช้ก็ห้าสิบครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นจะๆเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นกับตาเลยครับ รถรถเงียบครับหกล้อเงียบ หกล้อเงียบ เออรถบริษัทนี่แหละประกาศขายหลายๆแม่นบ่ รถหกล้อครับ โอ้ผมว่าหมุนไปคือบักปินเนี่ย แต่ใครอยู่บ่ลงทางวะ หมุนไปหมุนไปแล้วก็แล่นตรงไปเลยนะโอ้โห เห็นกับตาเลยพี่น้องย่านมาเนี่ย กลัวครับกลัวก็เลยค่อยเป็นค่อยไปครับ วิ่งไปเรื่อยครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับลองเมืองรถเนี่ย เพราะเป็นแต่ไปแห้งนะครับ แม่นแท้พวก เอ่อรถหัวลากนะครับรถหัวลากรถพ่วงอย่างเงี้ยครับ พวกนี้จะลื่นไวที่สุดเลยครับ ไม่อย่างยังวางกันดี คือตัวหางตัวลูกมันนะครับมันยู่ข้างหน้านะครับ มันจะดัน มันจะดันตัวแม่นะครับ บางทีเอ่อถ้าสมมุติว่าเบรก เบรกหน้าติดเบรกตัวแม่ติดก่อนนะครับ ติดตึ๊บ แล้วทีนี้ค่อยไปเบรกข้างหลังค่อยข้างหลังเบรกอ่าไม่ดีอย่างเงี้ย มันจะดันเลยนะครับ มันจะดันตัวแม่นะครับทำให้อ่าเสียการทรงตัวได้นะครับ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับ แล่นเกียร์เกียร์มาตั้งแต่โดนแล้ว ผมมีโอกาสได้ใช้เกียร์แปดเกียร์ยัน อย่างย้อนเห็นกับตาแหละอะไรยันนะครับ อยู่ท่าพระ นะครับไฟแดงท่าพระโอ้ผมเห็นกับตาเลย ขอนแก่นนะครับ ดูครับ ฝนตกนะครับท่านผู้ชม น่าจะเข้าก็น่าจะเข้าช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงครึ่งนะครับ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ ประมาณบ่าย บ่ายสอง นะครับ แล้วก็รถตอนนี้ก็มันถึงน้ำไม่ได้ดอก นี่แหละครับรถก๊าซอ่ะ มันโดนน้ำนะครับ น่าจะเป็นหัวเทียนนะผมว่า ระเบิดแตกตุ้ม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  ไม่ได้กินก๊าซบ่ครับ ดูนะครับผมเติมมาเต็มล็อกนะครับเนี่ยหมดไปแล้วกักล็อกหนึ่งแล้วครับ เห็นปะ ผมเติมมาเต็มนะครับ สองพัน สองพันสามร้อยบาทนะครับเมื่อกี้ เติมอยู่ขอนแก่น เหลืออยู่ เหลืออยู่กักหนึ่งเดียวนะเอ้ยเบิดไปแล้วกักหนึ่ง นะครับ ยังไม่ ไปถึงไหนเลย นะครับอากาศ มันเป็นอย่างที่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งอากาศเย็นๆนั่นนี่อากาศมันยุบไว้นะครับ มันมันหดตัวนะครับแต่ถ้าแดดร้อนวันไหนก็ แดดร้อนๆก็แม่นละครับ แบรนด์ว่าใครยุบหรอก เลยอีกอย่างหนึ่งมันหัวเทียนระเบิดน่าจะเป็นหัวเทียนนะครับไม่น่าจะเป็นที่คอยดอก ระเบิดแต่ละทีควันกุ้มปุ่มเป็นก้อนออกเลยเหมือนเอ่อเหมือนรถน้ำมัน ที่เวลาเอ่อเขาลงเขานะครับเขาดึงไอ้เขาไอ้ กดชอบเบรกนะครับใช้ชอบเบรกนะครับ ออกแบบนั้นแหละบึ้มบึ้มออกเป็นก้อนเลย นะครับ น่าจะน่าจะถึงน้ำครับผมว่า นะครับ เพราะว่าพอถึงน้ำมันไม่เป็นอย่างนะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวอย่าประคองไปลงของก่อน ไปลงของลงของเสร็จแล้วก็จะไปซ่อมนะครับ แต่เถ้าแก่จะให้ใส่งานครับ นี่ไหนมันไปว่าไรเนาะ เถ้าแก่บอกรับงานไว้รอแล้วว่าซั่น ว้าเขาไปแล้วไปรถ เจองานล็อกอีกแล้วครับ แล้วต้องการใช้รถด้วยนะครับต้องการขึ้นนะครับ <laughs> เพียงคือว่าให้คันนั่นลงก่อนคือว่าให้ไปใส่เห็นเนี่ย <laughs> กันว่าต้องการขึ้นน่ะแม่นว่าพวกเจ้าว่า นะครับ ตามมันเถอะ บ่โดนดอก บรรยากาศดีดีพี่น้องตากะสิปิดแล้วล่ะมือตาบ่ขึ้นแล้ว ไม่ได้จอดนอนแล้วนะแบบนี้ นี่ว่าใกล้ถึงแล้วนะครับไม่รู้ว่าตาจ่อยไปลงของลงยังไงนะฝนตกอย่างนี้นะ น่าจะลงในโกดังหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ติ้งเข้าในโกดังนะครับแต่ตอนไปชั่งรถนี่สิ ตอนไปสั่งรถนี่ มันเป็นในเดินนะครับเปียกแท้ๆตอนจังหวะยางไปเข้าห้องสั่ง นี่ครับ เป็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ โอ้ดีป่ะครับ จังซี่ก็อยู่บ้านเท่านี้เห็นไร่เห็นนาอยู่บ้านฝนตกจังเห็นนอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่บ้านสุดยอดแล้ว เนาะพี่น้องว่าบ่ นอนดูทีวีอยู่บ้านนะครับ แต่มันก็ไม่ดีหรอกครับ ไม่ดีแบบไหนนะครับ มันบ่มีเงินใช้แล้วพี่น้องนะครับ คนเราถ้าจะสบายก็ต้องมีเงินก่อน ต้องมีเงินก็ไปอยู่ก็สบายโพดนะครับ แต่ก็บ่มีกินเฮือน ว่าใจแล้ว ตืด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  ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับฝนตก หน้าฝนไปช่วงนี้
หน้าฝน
กำลังที่เข้านะครับ
บ่ทันหน้าฝนหน้าแล้งเป็นพา
มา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 ท่านในว่าหน้าฝนหรอก
เป็นพายุฤดูร้อน
อ่าแต่ว่าก็เขาเจ้าก็เริ่มไถหุดกันแล้วนะครับฝนตกช่วงนี้แหละ แล้วก็เริ่มไถหุดนะครับพวกนาเกี้ยนก็ได้ไถหุดก็ได้ไถช่วงนี้แหละ นะครับ แล้วก็ อีกจากน้อยนะครับแต่อ่า พวกนาคุ้มนะครับนานานาลุ่มนาพื้นที่ลุ่มนะครับ ก็จะเริ่มหว่านกันแล้วนะครับหว่านข้าวกันแล้วนะครับนี่ ทั้งที่กันน่าจะหว่านแล้วนี่ หว่านแล้วก็เยอะครับ ที่ที่ที่ผมเห็นนะครับ อ่าทางหน้าโคกอ่ะว่าท่านได้เห็นแล้วพี่น้องนะครับ ทางหน้าโคกน่าจะ น่าจะ บางคนก็เอาก้อนแหกหน้าขวัญนะครับ บางคนก็เอาก่อนแหกหน้าขวัญ แหกหน้าขวัญวันที่อะไร
เดือนพฤษภา
นี่แหละเดือนนี้แหละเดือนหน้านี่แหละวันที่หนึ่งที่สองเดือนนี้แหละ เดือนต้นหน้านี่แหละอันนี้เดือนเมษายน นะครับ ของผมก็น่าจะ แหกหน้าขวัญแล้วก็น่าจะนำเลย ผมเบิ่งก่อนนะครับ รออ่าถ้า ถ้าว่างๆนะครับถ้าว่างก็จะไปจัดเลยครับ ตอนนี้งานรถไถเขาบักคักเลยเพราะว่า ผู้เฒ่าโทรมา งานรถไถครับ ได้หลายก็รถเกี่ยวเอ้ยได้หลายก็ รถดำเมื่อว่าท่าน <laughs> แล้วไปผู้เดียวเนาะพี่น้องไร่ละสองร้อยห้าสิบมือหนึ่งก็ไถยัก สิบไร่ น้ำมันก็บ่เบิดหลายเด้พี่น้อง อันนี้อู่ต่อรถเอ้ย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  ถนนเส้นนี้กับมือเนื้อนเนี่ยนะ ก็ ใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม รวมถึงผมด้วยนะครับ ผมเหียงระวังครับพี่น้องเบิ่งความเร็วรถ บ่ให้เกินนี้อย่างเดียว หกสิบเจ็ดสิบนี่แหละครับบ่เกินเจ็ดสิบ ตอนเรียนอยู่มีแต่ภาพว่างั้นยังเรียนอยู่ สี่สิบห้าสิบมึงว่ามันบ่เห็นหงฝนมันตกแห้ง นะครับ ดีเข้ามาทางนี้ก็เริ่มเริ่มแบบบาบาไอ้ซาซาหน่อยนะครับ ไม่หนังอ่ะ เขาเจ้ามาถ่ายหนังดิ แม่นว่ากัน ก็มีรถบัส
บ้านค่ะ
โอ้รถบัสทาง เอาแรงมาที่อย่างเนี่ยเออจุดชมวิวอะไรนี่ แม่นวะ ก้าวไป นาบี ก้าวดีไปนานาบีนี่อย่างวะ คืออย่างพวกนี้เขาเจ้าเห็นอย่างบ่ได้มาทางนี้โดนหลายอ่ะ รถโดนน้ำครับก็ระเบิด ระเบิดแล้ววันนี้ก็เป็นบ่มีกำลังตะบาด กินก๊าซทันตะบาดเนี่ย แจ๋วเลยนะครับ นี่ครับก็ บรรยากาศบ้านนอกนะครับฝนตกยังที่กับไทยบ้านชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็ดีใจแล้วครับ ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ฝนบ่ตกกันตี ฮ้อนเขาก็สิบ่ได้เกี่ยว นะครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบอยู่ที่บ้านนี่นี่ผมมาซื้อเทรลเลอร์อยู่นี่แหละ เลี้ยวเข้าตรงนี้แหละนะครับ บ้านนี้ยังก่อนดิสพโนนสูง นี่อย่างละบ้านหัวนาคำอ่านะครับเลี้ยวเข้าไปนี่แหละ ผมมาซื้อเทรลเลอร์รถเกี่ยวสาลี่เนี่ยเขาเป็นสาลี่เนาะ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อาจมีภาพเสียงเนื้อหาคำพูดอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ